สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับร้าน Mc Mocyc นะครับ วันนี้ผมจะพามารีวิว Wave125i นะครับโฉมปาวานนะครับผมคันนี้จดปี 2017 นะครับ เช่นเคยนะครับ รถที่ร้านจะไม่รับซื้อรถอุบัติเหตุรถชนมานะครับผมคันนี้ก็จะเป็นรถบ้านมือเดียวเจ้าของมือเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพโดยรวมด้านนอกกันนะครับ คันนี้ไม่มีรอยล้มนะครับผมไม่มีรอยล้ม บังโคลนหน้านะครับแล้วบังโคลนหน้าจะมีตำหนิตรงนี้นะครับ ชุดสีด้านหน้าไม่มีรอยนะครับผม ทั้งสองฝั่งนะครับ สองฝั่งเลยไม่มีรอยล้มนะครับ เรามาดู คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กแท้ๆจากโรงงานนะครับ มีสลัก Honda อยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือล้อแม็กแท้จากโรงงานมาเลยนะครับ แล้วก็ยางล้อหน้านะครับ ก็ยังเป็นดอกหนาอยู่ ผลเต็มเลย นะครับ จานเบรกนะครับ ผิวเนียนนะครับ ไม่มีการกินจานของผ้าเบรกนะครับ ผิวเนียนๆเรามาดูสีเครื่องยนต์กันนะครับ สีเครื่องยนต์ ก็ผิวเนียนนะครับ ไม่มีรอยพ่นนะครับ ไม่มีรอยถลอก น็อตเครื่องก็ยังใสๆนะครับ ไม่มีการขันนะครับผม เรามาดูชุดสีด้านหลังของตัวรถกัน คันนี้ใส่โช้คเดิมนะครับ ยังเป็นโช้คเดิมของโรงงานอยู่ มีบังโซ่มาครบ แล้วก็ล้อหลัง ยางก็ยังดอกหนา ล้อแม็กเหมือนกันนะครับ แล้วก็คันนี้ท่อเดิมนะครับผม ท่อเดิมๆนะครับ ชุดสีด้านหลัง ไม่มีรอยล้มนะครับ ดูหัวเครื่องฝั่งนี้กัน เครื่องก็ยังน็อตไม่มีรอยขันนะครับ สีเดิม เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ คันนี้เครื่องเย็นๆนี่นะครับ เครื่องเย็นๆเลยไม่ได้สตาร์ท warm นะครับ เลขไมล์รถนะครับ วิ่งไป 13,528 โลนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทมือนะครับผมทีเดียวนะครับ ไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยนะครับ ทีเดียวเลย ระบบไฟคันนี้ใช้ได้ครบหมดนะครับ ผมตรวจเช็คให้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกอย่างเลย นี่นะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟเลี้ยว ข้างหนึ่งนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงเครื่องกัน เสียงเครื่องนะครับ เครื่องเงียบนะครับผม เสียงท่อก็เสียงเดิมนะครับ เงียบๆ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องเงียบนะครับผม ราคาขายนะครับ คันนี้ผมตั้งอยู่ที่ 39,900 บาทนะครับ ราคานี้นะครับ รวมจัดส่งฟรีให้นะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ และปริมณฑลนะครับ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ทั้งลูกค้าในกรุงเทพและต่างจังหวัดนะครับผม ค่าจัดส่งสำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะครับ ทางร้านคิดบริการตามจริงนะครับ ขนส่งคิดเท่าไหร่เราคิดตามนั้นเลย ไม่มีการบวกเพิ่มนะครับผม แล้วก็ทางร้านมีบริการรับรูดบัตรเครดิตด้วยนะครับผม พิกัดร้านนะครับ มาที่ร้านได้ง่ายๆครับผม พิมพ์ Google Map นะครับ พิมพ์ว่า MC MOCYC ได้เลยครับผม มันจะขึ้นให้เลยนะครับ ทางร้านมีขึ้นไว้กับ Google Map นะ ก็วันนี้ขอจบรีวิว Wave 125i เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ